เลขหมัดเดียวก็ยังไม่ได้เลขสามตัวก็ยังไม่ได้นะครับผมจะบอกเลยนะเลขชุดเกือบทั้งหมดนะครับเกือบทั้งหมด เลขชุดของผมนะครับแตกทั้งหมด แตกเกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นเลขสามตัวซองไม่รู้ว่างวดนี้เลขสามเลขสามตัวซองสิเขาบอ แต่ที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาเลขระวังแตกไปแล้วก่อนอั้นแตกไปแล้วเลขทูบแตกไปแล้ว แล้วก็ เลขหมัดเดียวแตกไปแล้วแล้วก็เลข แล้วก็เลขอ่าเลขตัวเปิดนะครับได้แตกไปแล้วตัวเปิดงวดเมื่อกี้หกแปดตรงๆเลย นะครับสำหรับผู้ใดที่ติดตามมานะครับนะ ก็จะรู้ดีเลยนะครับบ่ต้องบอกนะครับหูดีอยู่แล้ว เพียงแต่งวดแรกมันรูดแตกเนาะ รูดแตกก็สิได้ได้บ่ค่อยหลายวันใดนะครับบ่ค่อยสาใจอ่ะ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างเรื่อยๆเลยนะ ท่านใดยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเรื่อยๆเลย อ่ะ จิ้มแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาครับ เดี๋ยวหากันไกลก่อนนะครับหากันไกลก่อนพี่น้อง โอเค อ่ะ มานะครับ สีกซ่องเองย่ำใดพี่น้องมุนครับต้องใช้กรรไกรครับ นะต้องใช้กรรไกรแล้ว แต่ก่อนไม่ใช้นะครับสีกซ่องมุนเอเลี่ย ว่าเป็นตะเบิงครับ โอเคครับ อ่ะ แนวทางเลขซองนะครับเลขซองแนวทางประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ แนวทางประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ เลขซอง แนวทางรัฐบาล วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับตรงบอนะครับถ้าไม่ตรงแจ้งได้นะ อ่า สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดู ก่อนอื่นเราจะไปดูตัวฟันกันก่อนนะครับชุดตัวฟันมีทั้งหมดนะครับตัวเจาะทั้งหมดจะมีอยู่สองคู่ครับ ชุดตัวฟันนะครับทั้งหมดจะมีอยู่สอง คู่ครับ ชุดตัวฟันนะครับชุดตัวฟันงวดนี้ฟันหกครับทุกคน รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะครับรัฐบาลงวดนี้ฟันหกตัวเจาะนะครับหกห้าหกสอง ตัวเจาะหกห้าหกสองนะครับรัฐบาลงวดนี้ฟันหกเจาะหกห้าหกสอง ต่อไปนะครับต่อไปเป็นชุดกันจ้ะ นะครับชุดตัวกันนะครับเก้า กันเก้าครับ เจาะเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับกันเก้าเจาะเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับอ่า อันนี้ว่าเด็ดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเลขหมัดเดียวครับ รอดูเลขหมัดเดียวนะหมัดเดียวเด็ดกว่านี้นะหมัดเดียวเด็ดกว่านี้ ฟันหกนะครับนะรัฐบาลงวดนี้ฟันหกมีผู้ใดมากบอหกห้า หกห้านี้นะครับเป็นตัวเปิดเลยนะ หกห้าผมไม่ได้เพิ่งจะมาให้วันนี้วันแรก หกห้าเลขชุดนี้นะครับผมให้ไปตั้งแต่วันที่วันที่สาม ให้ไปตั้งแต่วันที่สามนะครับเลขชุดหกห้า อาจารย์มีลูกแล้วเหรอนะครับมีเหรอครับผม <laughs> นอนกินนมอยู่นั่นแหละ นะครับอ่ะ ชุดตัวจอนะครับหกห้า มีชื่อเรียกว่าตัวเปิดนะครับตัวเปิดแปะ ตัวเปิดหายไปแล้วนะครับอันนี้เลขระวัง ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเลขก่อนอั้นครับ เลขหลายๆตัวนะครับเลขหลายๆตัวหลายๆคู่ผมรวบรวมมาให้ทุกคนนะ นะตรงนี้แล้ว รวบรวมมาให้แล้วนะครับ สำหรับเลขตัวใหม่นะครับคือเลขเก้าเจ็ดนะครับ ตัวเจาะใหม่นะครับใหม่แต่ไม่ใหม่นะ ใหม่แต่ไม่ใหม่นะครับบางท่านตามจนตามจนกี่ข้านตามนะครับบ่ออกจากเทือนะครับนะงวดนี้ล่ะพี่น้องนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งนะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งกลับมาอีกรอบนะครับสำหรับเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ผู้ใดมักเลขหยังพิมพ์ขึ้นมาพี่น้องต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวครับ ต่อไปเป็นเลขหมัดเดียวจ้าต่อไปเป็นเลขหมัดเดียว ชอบหกห้าทะเบียนรถค่ะหกศูนย์ห้านะครับจัดไปเลยสามตัวจัดไปเลยครับ อ่ะ ต่อไปเลขหมัดเดียวครับ ปึ๊บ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  เฮียพี่น้องนะครับ หมัดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับหมัดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ผู้ใดเห็นหมัดเดียวแล้วอย่าเฝ้าไปใส่พี่น้องเลขสามตัวอยู่ด้านล่างนะครับเลขสามตัวอยู่ด้านล่างนะมันจะอยู่ข้างล่างมองนี่เด้อ นะครับ นะงวดสามตัวแตกก็มีคน ไม่ทันเห็นไม่ทันสังเกต เห็นเลขมัดเดียวแล้วไปเลยนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดเลข หมัดเดียวงวดนี้ แปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ อันหมดทุกตัวเลยนะครับอ่าบางคู่นะครับบางคู่ผมก็ ปล่อยไปตั้งแต่พูนพี่น้องนะครับตั้งแต่วันที่สาม อ่าวันที่สามเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ย วันที่สิบเนี่ยนะครับนะผมไม่ได้เพิ่งจะมาปล่อยวันนี้วันเดียวนะ มาเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ อ่ามาตัวใดพิมพ์ขึ้นมาพี่น้อง เลข <laughs> ลูกสาวอารมณ์ดีพี่น้องลูกสาวอารมณ์ดีอ่ะ เลขสามตัวสุดท้ายนะครับเลขสามตัวสุดท้าย เป็นเลขนี้ครับ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งนะครับสี่ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสี่นะใครชอบเอาไปเล่นได้ครับ ใครชอบเอาไปเล่นได้จ้ะ อ่า